สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai คลิปนี้นะคะเรามาทำเป็น Random นะคะ Random ก็เป็นคลิปนะคะที่พูดถึงในเรื่องของการสุ่มนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะด้วยความตั้งใจนะคะหรือว่าบังเอิญก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ก่อนที่เราจะมาทำนายดวง Random ในหัวข้อ เรื่องของคุณกับเขามันจบแล้วหรือยังนะคะ เรื่องของคุณกับเขามันจบแล้วหรือยังนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ ไฟกระทบนะคะ เอาเป็นว่าพอได้เนาะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ channel ของเราด้วยนะคะ เอาละค่ะนึกถึงใครบางคนที่คุณกำลังต้องการอยากจะทราบเลยในหัวข้อ เรื่องของคุณกับเขามันจบลงแล้วหรือยังค่ะ อ่าเราเริ่มดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาดีกว่านะคะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะขออ้าวไพ่ตกนะคะ อันนี้คือไพ่ที่ตกนะเอาวางไว้ก่อนนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณกับเขานิดหนึ่งนะคะว่าเป็นอย่างไรในตอนนี้ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขาในตอนนี้ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม ขออีกสักสองใบนะคะ สองเหรียญ อ๋อ ทำไมไพ่ตกบ่อยจังเลย <laughs> และนี่เลยค่ะ คุณทะเลาะกันนะคะ คุณมีความทะเลาะกัน คุณมีความไม่เข้าใจกัน เห็นไหม คุณมีปัญหากัน สถานการณ์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ครูไอบอกเลยว่า ในตอนนี้เนี่ย คุณทั้งคู่อ่ะ มีความรู้สึกอึดอัด อาจจะมีความรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างไม่พอใจแต่ไม่พูด อืม คล้ายๆกัน คล้ายๆเป็นคนที่แบบว่ามีอีโก้ทั้งคู่เลยนะคะ เห็นไหม คุณเหมือนกันมาก เนี่ย เวลาที่มีเรื่องอะไรที่ไม่พอใจกันนะ เขาเลือกที่จะเงียบนะคะ คุณก็เลือกที่จะเงียบ ต่างคนต่างเงียบ แต่ในความเงียบตรงนั้นเนี่ย ใจค่อนข้างที่จะวาวุ่นสับสนนะคะ ทั้งคู่อยากทักกันนะ แต่ก็ไม่มีใครที่จะเริ่มต้นก่อน คุณอาจจะคิดใน คุณมีเหตุผลของคุณนะคะ เขาก็มีเหตุผลของเขา ทีนี้สถานการณ์ตรงนี้ครูไอมองว่าใจทั้งคู่อะยังตรงกันอยู่ เห็นไหม ใจของคุณทั้งคู่อะค่ะ ยัง ยัง ยังรู้สึกถึงกันอยู่ เพียงแต่ว่า ไม่มีใคร ยอมที่จะเป็นฝ่ายเริ่มต้นเข้ามาพูดคุยก่อนนะคะ ต่างคนต่างมีอัตตาเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะมีเหตุผล อาจจะมีความคิดความรู้สึกที่ว่า เอ่อ อาจจะทดสอบ ตัวคุณก็อยากทดสอบเขานะคะ ตัวเขาก็อยากทดสอบคุณ คืออะไรที่เหมือนกันมากๆอะค่ะ เวลาที่มันมีปัญหา มันก็จะกลายเป็นว่าความสัมพันธ์มันจะชะงักเลยนะคะ มันจะไม่แบบ มัน มัน มันจะเงียบกันไปโดยปริยาย แต่สถานการณ์ตรงนี้อะค่ะ ความรู้สึกต่างๆนะคะ มันยังไม่จบหรอก ทั้งคู่ยัง ยังมีความรู้สึกที่ตรงกันอยู่ รอดูว่าฝั่งนั้นจะทำอะไรไหมนะคะ คุณก็รอดูว่าเขาอะจะทำอะไรไหม เหมือนกันมาก คุณกับเขาเหมือนกัน ทีนี้บอกเลยว่าตอนนี้ต่างคนต่างเงียบ แล้วก็ตีกันในหัว อืม เหมือนก็รอคอยข้อความของเขานะคะ คุณน่ะรอคอยข้อความของเขา ว่าจะมีแบบการ take action อะไรไหมนะคะ จะเข้ามาในรูปแบบไหน ส่วนตัวเขาก็เหมือนกันค่ะ รอคอยข้อความของคุณ ดังนั้นมันเป็นลักษณะที่ดูเชิง ดูเชิงกันไปดูเชิงกันมา แล้วก็มีความเงียบเข้ามานะคะ อันนี้จะเป็น เป็นสถานการณ์ความรักที่เกิดขึ้นในช่วงตอนนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าในกรณีแบบนี้นะคะ ขออนุญาตดูเพิ่มเติม ความรู้สึกของเขาก่อนนะคะ นั้นขอดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ก่อนนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ ครูไอจะเปิดความรู้สึกของเขาก่อน แถวบนนะคะ และความรู้สึกของคุณจะเป็นแถวล่าง ขอดูความรู้สึกของเขาสี่ใบที่มีกับคุณในตอนนี้ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ลึกๆแล้วหัวใจเขาเป็นเช่นไร ที่มีกับคุณนะคะ อืม เสียใจเศร้าใจนะคะ ใบแรก ยังรักอยู่ แอบมองแอบส่องคุณอยู่นะคะ ดูท่าทีคุณอยู่ โอ้ เจ็บปวดมาก ความรู้สึกของเขาในตอนนี้อะค่ะ เจ็บปวด รวดร้าว แล้วก็อยากที่จะ อยากจะให้คุณง้อเนี่ย มันเป็นลักษณะของแบบ เออ มาง้อฉันเถอะ ทำไมเธอไม่ take action ทำไมเธอไม่ทำอะไรเลย เออ แต่ถามว่าทำไมเขาไม่ทำล่ะ เขาก็เหมือนกับ อาจจะมีความรู้สึกว่าง้อคุณเยอะไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้คุณง้อบ้าง หรือเขาอาจจะไม่แน่ใจในตัวเองว่าคุณเนี่ยรู้สึก รู้สึกชอบเขาเหมือนที่เขาชอบคุณไหม แต่ก่อนเขาพอจะมองออกนะคะว่าคุณเนี่ยรู้สึกอย่างไร แต่ตอนนี้เขามองไม่ออก ดังนั้นความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ บอก บอกความรู้สึกที่มีกับคุณได้ว่า หนึ่ง เหมือนคนอกหักนะคะ สอง เสียใจ แล้วก็เหมือนรู้ใจตัวเองว่า รักคุณอยู่ ความรักครั้งนี้ยังไม่ไปไหน ทีนี้ถ้าคุณยังเป็นเพื่อนกันผ่านโซเชียล เขาส่องคุณตลอด บางครั้งแอบไปอ่านข้อความเก่าๆ ที่คุณเคยมีความสุขร่วมกันนะคะ อ่านแล้วก็แบบอาจจะมีน้ำตาซึมบ้าง แต่ก็ไม่ทักมานะคะ เออ เหมือนรอให้คุณเป็นฝ่ายเริ่มก่อน อันนี้เป็นความรู้สึกของเขานะคะ ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะผิดหวังเสียใจ ทุกข์ทรมาน เจ็บปวดมาก เหมือนอกหักเลยนะคะ ในตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูความรู้สึกของคุณกันบ้าง ขอดูความรู้สึกของคุณกันบ้าง ขออนุญาตปรับเลนส์นิดนึงนะคะ แล้วความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาเป็นไง The Lover คุณก็รักเขา แต่คุณมีความรู้สึกว่า คือคุณกับเขาเหมือนกัน จนไม่รู้จะพูดว่าเหมือนยังไงนะ สำหรับ Random นี้ เนี่ย ไพ่ขึ้น The Lover ความรู้สึกของคุณนะ คุณงอนเขา คุณมีความรู้สึกว่าเขาแบบมีคนอื่นอะไรเงี้ย คุณหึงเขาอะ แล้วคุณก็เงียบไป คุณอาจจะไปเจออะไรบางอย่างในโซเชียล คิดเอง เออเอง อาจจะรู้สึกว่าแบบเขาเปลี่ยนไป อะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ ดังนั้นการที่คุณเงียบไปเนี่ย คุณก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเขาไม่มาง้อ เออ การที่คุณเงียบไปแบบเนี้ย ทำไมเขาถึงไม่มาง้อ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็รอ คุณก็รอให้เขามาง้อ แต่เขาไม่ทำ คุณจะคิดไปไกลเลย คิดว่าเขามีคนอื่น ค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ เป็นลักษณะของความหึงหวง ความ ความเสียใจนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณคิดมาเองก็ได้นะ โอ้ จะออกมานะคะ เจ็ดถ้วย ไพ่ถ้วยนี่ขึ้น ขึ้นคู่กันเลยนะ อืม ไพ่ถ้วยขึ้นคู่กันเลย ถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ในตอนนี้คุณก็เลือกที่จะให้เขาคนนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม ในตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะ ถ้าคุณอยากจะสมหวังเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะ คุณก็อยากที่จะให้คุณและเขาได้มีช่วงเวลาที่ดีกันเหมือนเดิม กลับมารักกันเหมือนเดิม อันเนี้ยสิ่งที่คุณคิดอยู่ในตอนนี้นะคะโอ้โห คุณ คุณมีความรู้สึกว่า คุณรักเขานะคะ คุณตกหลุมรักเขา ไม่ว่าอย่างไรนะคะ ถ้าเขา อันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ วายขออนุญาตอ่านตามแรนดอม คือคุณอะให้เวลานะ เออ อาจจะตั้งกำหนดเวลาว่าจะหายไป จะเงียบไปเจ็ดวัน คือถ้าเขานะคะ ไม่ทักมา คุณจะยอมลดอีโก้แล้วเป็นฝ่ายทักไปนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยยังอยากที่จะให้เขาอยู่ในชีวิต ยังมองว่าเขาอะคือคนสำคัญนะคะ อืม สามดาบ แล้วก็ Hermit ตัวคุณถึงแม้ว่าจะไม่ง้อ จะไม่พูดคุยก่อนนะคะ คุณก็ไม่ต่างอะไร คุณก็คิดเรื่องเขาวน มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะหาทางออกให้กับปัญหานี้ แต่ไปโฟกัสสิ่งอื่นแล้ว ก็มีเรื่องเขาเข้ามาในหัว ทำให้คุณค่อนข้างจะเศร้าใจเหมือนกันนะคะ พยายามจะหาทางออก สรุปก็คือตั้งแต่ดวงความรักของคุณ ความรู้สึกของเขาและความรู้สึกของคุณไม่ต่างกัน เหมือนกันมากนะคะ คุณและเขานี่เหมือนกันมาก นี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า ขอทราบคำตอบเรื่องนี้เลย แล้วเรื่องของคุณกับเขามันจบแล้วหรือยังนะคะ มันจบลงแล้วหรือยังในตอนนี้นะคะ เรื่องของคุณกับเขามันจบลงแล้วหรือยังโอ้ คุณและเขายัง ยังแคร์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วการที่ทะเลาะกันเนี่ย คุณเจ็บ เขาก็เจ็บ คุณเครียด เขาก็เครียด คือถึงแม้ว่าจะไม่มีการ conversation กันนะคะ อยู่ห่างกันคนละที่คนละบ้านหรืออยู่ที่ไหนกันก็ตามแต่ แต่ แต่มันมีจิต โทรจิตบางอย่าง ความรู้สึกอะ คุณเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ เครียดนะคะ เรื่องนี้เครียด King of Pentacles คิดว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะกับเขาคนนั้น มันมีความหนักแน่น มันมีความมั่นคงอยู่ ถึงแม้จะงอนกันหรือโกรธกันไปนะคะ หรือว่าจะมีเหตุให้ห่างกันไปอ่ะ มันก็ยังมองกันและกันอยู่นะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้พูดคุย ยังไม่จบนะคะ โอ้ดีใจด้วย ยังไม่จบ สองถ้วยนะคะ สองถ้วย คุณกับเขายังไม่จบ เรื่องของคุณกับเขายังไม่จบ ที่ครูไอเข้าใจเลยว่า สถานการณ์ตรงนี้อ่ะ มัน มันไม่มีความสุข ทั้งคุณและเขาอะค่ะ พอ พอไม่มีความสุขเนี่ย เดี๋ยวคุณนะคะ ไม่คุณก็เขาอะ จะต้องหาทางมาปรับความเข้าใจกัน หรือรอบนี้อาจจะมาง้อแบบให้เห็นหน้าค่าตากันเลยก็ได้นะคะ เออ เพราะก่อนหน้านี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ แต่บอกเลยว่าใครที่ถามว่าเรื่องของคุณจบกันแล้วหรือยัง เรื่องของคุณกับเขายังไม่จบกันนะคะ เดี๋ยวจะมีโอกาสได้กลับมาดีกัน เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ โอเค ดีใจด้วยนะคะ สิบเหรียญ ความรักของคุณเนี่ย ที่มีให้เขา และความรักของเขาที่มีให้คุณมันไม่เหมือนใคร มันไม่มีใครรู้นอกจากคุณสองคน การกลับมาในครั้งนี้จะรู้ใจตัวเองมากขึ้น นะคะ แล้วก็จะประคองความสัมพันธ์เนี้ย ทั้งคู่จะช่วยกันประคองเพื่อให้มันมี เอ่อ การพัฒนา มีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือเรียกได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเจริญเติบโตมากขึ้นทั้งคู่เลยนะคะ ใครที่มีปัญหาส่วนตรงนี้อยู่ แล้วเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องของคุณยังไม่จบกัน ขอทราบเวลานิดหนึ่งนะคะ อีกนานไหมนะคะ แล้วใครจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นพูดคุยก่อนนะคะ ใช้เวลาจากนี้อีกนานไหมนะคะ ขอดูนิดนึง ใช้เวลาจากนี้อีกนานไหมอืม อีกสองใบค่ะ โอเค คืออย่างนี้นะ หลังจากที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะ หลังจากที่คุณมาดูคลิปนี้เนี่ย มันจะมีลักษณะของข่าวดีนะคะ ข่าวดี การติดต่อ การปรับความเข้าใจ ถ้าเร็วสุดนะคะ คือสองวัน ช้าสุดไม่เกินสองสัปดาห์นะคะ สองวัน สองสัปดาห์ประมาณนี้ ภายในสองสัปดาห์นี้ จะมีการ action นะคะ จะมีการ take action น่าจะเป็นฝ่ายเขานะคะ แต่เดี๋ยวครูอาจจะเช็คให้อีกทีหนึ่งว่าสรุปเขาจะ take action หรือเปล่านะคะ แต่จากที่ดูไพ่ตรงนี้ครูไอมองว่าตัวของเขาอ่ะ คนที่คุณถามถึงอ่ะ จะเป็นฝ่ายยอมลดอีโก้ แล้วก็เข้ามาพูดคุย หรืออาจจะมีการนัดหมาย ขอเจอ ขอกินข้าว หรืออาจจะมีการนัดไปแบบไปเดทกันไปเที่ยวกันนะคะ เพื่อให้มันอยู่ในโหมดของความโรแมนติกนะ เดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่งว่าเขาจะเป็นฝ่าย take action หรือเปล่านะคะ นิดหนึ่ง เขาจะเป็นฝ่าย take action หรือเปล่านะคะ อืม ใช่ค่ะ เขาจะเป็นฝ่าย take action เพราะเขามีความรู้สึกว่า ชีวิตมันน่าเบื่อ ชีวิตมันเซ็ง เขาทำ เขาทำอย่างอื่นไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้เคลียร์กับคุณนะคะ ดังนั้น คิดว่าความสัมพันธ์นี้ คนที่ทนไม่ได้ และจะต้องเป็นฝ่าย เข้ามาพูดคุยเคลียร์ก่อน จะต้องเป็นเขา คือคุณเนี่ยมีกำหนดการอยู่ในใจแล้วนะคะ คุณอาจจะให้เวลาหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวัน แต่ตรงเนี้ยพลังงานบอกว่าเร็วๆนี้เลยอะ ไม่เกินสองวันน่าจะมีกันคืนดีกันละ น่าจะเป็นฝ่ายเขานะคะ ที่ทนไม่ไหว อ่า แล้วก็แบบขอพูดความในใจ หรืออาจจะมีการตกลงบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน ในการคบหากันในอนาคตอะไรอย่างนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมให้เลยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์โทษทีค่ะ <laughs> แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร Sorry นะคะ คือแสงไฟตก อ่า ต้องบอกว่าแปดเหรียญเนี่ย เขาจะพยายามทำให้ทุกๆวันมีความสุข เขาเรียกว่าจะทำ จะดูแลรักษาคุณ จะดูแลรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม และให้มันมีความสุขนะคะ เพราะว่าอยากให้ เอ่อ ไม่อยากที่จะทะเลาะกันอีกแล้ว อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเห็นไหม เขาคิดเสมอนะว่าอะไรที่คุณไม่ชอบ อะไรที่เขาไม่ชอบ อาจจะมีการพูดคุยกันเพื่อปรับเปลี่ยนนะคะ อันนี้จะเริ่มเปิดใจคุยกันละ เพราะว่าตัวของเขาเองต้องการอยากที่จะทำให้ความรักครั้งนี้เนี่ยนะคะ มันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ค่อนข้างจะซีเรียสจริงจังพอสมควรนะคะ โอ้ Wheel of Fortune คู่กันแล้ว ถ้าคู่กันแล้วเนี่ย ยังไงก็ไม่หายไปไหน เหมือนตัวของเขานะคะ หลายครั้งเคยคิดกับตัวเองว่า อาจจะแบบไม่ได้สนใจคุณเท่าไหร่ แต่ช่วงเวลาที่หายไปอ่ะ คุณมีอิทธิพลกับใจเขามากนะคะ พยายามลืม พยายามจะลืมไปโฟกัสอย่างอื่นแล้ว แต่ก็มีคุณอยู่ในหัว คือเอา เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์เนี่ย ในอนาคตมันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะ ขอหนึ่งใบ โอ้ เห็นไหม ความสัมพันธ์ดีแบบว่าก้าวกระโดดเกือบทุกสถานะนะคะ ไม่ว่าคุณจะถามถึงใครก็ตามแต่มันมีสัญญาณที่บ่งบอกว่า อุปสรรคต่างๆ มันก็อาจจะทำให้คุณรักกันมากขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีอุปสรรคตรงนี้ คุณก็จะไม่ไม่รู้จักรักษา ไม่รู้จักรักษาใครคนนั้นให้ดีนะคะ หรืออาจจะไม่รู้ใจตัวเองก็ได้ ดังนั้นอุปสรรคตรงนี้ถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าทำให้คุณและเขามีความรักที่ดีต่อกันมากขึ้นนะคะ ขออนุญาตดู เอ่อ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนิดหนึ่งเนาะ อืม ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ โอเคได้ละ รู้ตัวแล้วว่ารักว่าอยากได้ว่าปล่อยวางว่าพร้อมช่วยเหลือ คล้ายคล้ายๆประชดประชันยังไงไม่รู้ <laughs> เหมือนเขาจะบอกว่าเขารู้ตัวแล้วว่าคุณต้องการให้เขาเอาใจใส่อย่างนี้หรือเปล่านะคะ มาดูใบที่สอง ใบที่สอง มีทุกสิ่งอยู่รอบกายขาดแค่มีคุณ เก้าบวกคุณเท่ากับสิบ <laughs> น่ารักอยู่นะคะ ก็ เอ่อ เขาอาจจะ เหมือนขาดคุณขาดใจก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจ มีทุกสิ่งทุกอย่างรอบกายขาดแค่มีแค่คุณนะคะ ฉันไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ ซึ่งคำพูดนี้เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้เราก็มาขอดูข้อความของเขาจากสำรับนี้ อ่ะ ปรากฏว่าคือคำเดียวกัน จะไม่เชื่อก็ไม่ได้แล้วนะคะ ไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้น <laughs> ฉันไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ ขออีกหนึ่งใบ ฉันมั่นคงในรักที่มีต่อคุณเสมอ นะคะ นี่คือความรู้สึกของเขา และก็เดี๋ยวขอใช้อีกสำรับหนึ่งนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณนะคะ อืม เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาสัญญานะคะเออไม่ว่าแบบคุณกับเขาจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามแต่ตัวของเขาพร้อมนะคะที่จะเปลี่ยนเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้า เขาขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่เคยทำให้คุณเสียใจนะคะ อันนี้ความในใจที่เขาอยากบอกคุณ คุณไม่รู้ว่าฉันรักคุณมากเท่าไหร่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนปากแข็งก็ได้นะคะ <laughs> พอสูญเสียแล้วก็เพิ่งรู้ว่าถ้าไม่พูดออกไปอาจจะสูญเสียไปจริงๆก็ได้ และสุดท้าย คุณเป็นของฉันนะคะ <laughs> และนี่ก็เป็นความในใจที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ โอเคนะคะ สรุปก็คือว่ายังไม่จบกัน ไม่น่าจะเกิน สอง วันนะคะ มากสุด สอง อาทิตย์ตัวของเขาจะ take action นะคะ เข้ามาง้อคุณก่อน คราวนี้ยอมลดอีโก้แล้วมาง้อคุณก่อนนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราว random นี้ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้ครูไอมี Instagram ยิปซี underscore ครูไอนะคะ แล้วก็มีเพจ Facebook Gypsy By Kru Ai อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย